นะครับต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหนึ่งเครื่องในเนื้อนี่ สุดยอด แซ่บๆนี่ครับราบราบนะครับราบราบราบ นี่ฮะส้มตำมาแล้วครับนัวๆเลยครับอือหือ นี่ฮะคอหมูย่างโอ้โหแบบ ดูดีดูดี อ่ะตอนนี้เรามากินส้มตำกันครับมาดูครับนี่ครับ ที่นี่มีสั่งมาก็มียำ อ่าดูกุ้งนะ ดูกุ้งกัน ดูโอ้โหเต็มๆเลยกุ้งเห็นปะชัดไหม โอ้โหกุ้งตัว
เห็นค่ะ
ตัวเบลเลอร์เลย นี่ลาบครับโอ้โหสีแดง นี่ คอหมูย่างโหดๆต้ม
อันนี้เป็นต้มแซ่บเครื่องในเนื้อรวมรวมรวม
เป็นต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ นี่ครับส้มตำ ปูปลาร้านะครับเดือดๆพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว
แต่บ้านเราจะกินปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
อ่า
ไม่เอาเราไม่ค่อยชอบ
มา
ชิมเลย
ชิมก่อนเดี๋ยวผมขอชิมส้มตำก่อน
เริ่มที่ส้มตำใช่ไหม
ส้มตำ โหพริกแบบ ดูดิคำนึงดูดิ ดูสีมันอือหือ เอาฮะ อือหือ โอ้โห น้ำหนึ่งครับจิ้มแล้ว เดี๋ยวลองนี่ครับไปกินดูเนื้อ เนื้อ
เนื้อรวมเนาะมันก็จะมี
เนื้อ
ก็จะมีเครื่องในมีเนื้อเปื่อย
โอ้โห
ไปสั่งเพิ่มเผ็ดใช่ไหมเผ็ดไหม
แซ่บมากคือแบบแซ่บเวอร์ นะอือหือ ลาบลาบ หมดดีไปหมด ลองคอหมูย่างครับนี่มาดูคอหมูย่าง ผมขอสักสองชิ้นแหละ
อืม
ชิมกับแจ่ว นะ อือหือ บอกเลยว่าดีมากครับ อืม มา กิน ยังไงมุมนี้มุมนี้มุมนี้อ่ะ ดีครับมุมนี้ดีมุมนี้ดี
อืมอืม
นี่ฮะลูกชิ้นครับซื้อมาเมื่อกี้ อือหือ เบื่อ อันเบลเลอร์เลย นะครับ คำเดียวนะปลาดุก อือหือ
สุดยอดไปเลย
ดู อืม อืมน้ำตำ เหลือมตำ อีกที นะ อือหือ ลาบดีกว่า เนี่ย ลาบดีมาก อือหือข้าวหมูย่าง บอกเลยว่า มันนี้สุดนะ ต้ม นี่ฮะมีผ้าคีริ้วด้วย อือหือ ยอด มามาให้ นี่ครับยำครับ เผ็ดมากเลยส้มตำก็เผ็ดยำก็เดือดอ่ะ นี่ครับใส่พริกเข้าไป อือหือ ใส่น้ำต้มอีกที อือหือ นะ นี่ครับนี่ครับ พริกหน่อยนะคำนี้ พริกแห้งด้วยโหสุดยอด ช่ำ อือหือ ทำไก่ย่าง อือหือ สูตรไก่ ต้ม อืมอันนี้เอ็นเอ็นฮะโอ้โหเพิ่งเห็นอืมเอ็นเอ็นเอ็น อือหือ ข้าวเหนียว
กระติบที่สองแล้วเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
ไม่ไหวฮะ เมียเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไล่ออกจากบ้านเรา
อืม ครับ